ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดู EXCITER 155 นะครับกับ AEROX 155 นะฮะซึ่ง AEROX เนี่ยจะเป็นรุ่น Standard นะครับรถ 2 คันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 155 R Series เหมือนกันนะฮะแล้วก็ราคาเองเนี่ย EXCITER เองเนี่ย 69,900 บาทนะฮะส่วน AEROX รุ่น Standard เนี่ย 68,900 บาทนะฮะราคาห่างกันอยู่พันเดียวนะฮะแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าในเมื่อราคามันเท่ากันเครื่องยนต์เหมือนกันแต่ว่าระบบส่งกำลังที่แตกต่างกันเนี่ยระหว่างรถเกียร์กับรถ automatic เนี่ยอะไรมันน่าใช้กว่ากันนะฮะหรือว่าเราควรจะเลือกใช้รุ่นไหนมากกว่ากันเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะฮะรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็คือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ EXCITER 155 นะฮะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรถโมเปดนะครับก็คือมันจะเป็นทรงรถแม่บ้านนะแต่ว่าเครื่องยนต์เขาจะเป็นระบบเกียร์นะฮะใส่เกียร์เอง6 speed นะฮะแล้วก็เป็นคลัตช์มือตัวเครื่องยนต์เองก็จะเป็น 155 cc นะครับหรือว่าตัว155 R Series นะซึ่งเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยเขาก็จะมีทั้งวาล์วแปรผันแล้วก็มีระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ AEROX 155 นะฮะ AEROX เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งของ 155 R Series เช่นกันนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้รุ่นล้อส้มเองเนี่ยจะเป็นรุ่น Standard นะครับเป็นตัวเริ่มต้นเนาะซึ่งรถคันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 155 cc นะฮะแล้วก็เป็นวาล์วแปรผันเหมือนกันมี4วาล์วเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในเรื่องของระบบส่งกำลังเองเนี่ยของเขาจะเป็นแบบสายพานนะครับก็คือบิดอย่างเดียวนะฮะทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่าระหว่าง2คันเนี่ย EXCITER กับ AEROX เนี่ยเราน่าจะใช้คันไหนใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูรายละเอียดในแต่ละจุดนะครับเริ่มต้นจากในเรื่องของไฟหน้ากันก่อนนะฮะตัวไฟหน้าของ AEROX เองเนี่ยเขาก็จะมีไฟทั้งหมดอยู่4หลุมนะครับแล้วก็ตรงเส้นตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะฮะ ไฟก็เป็น4หลุมเนาะก็จะเป็นชุดไฟสูง2หลุมไฟต่ำอีก2หลุมนะฮะแล้วก็เขาก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ติดอยู่ที่บังลมนะครับส่วน EXCITER เองเนี่ยเขาจะมีตัวหลอดไฟอยู่ที่ตัวแฮนด์ด้วยนะฮะแต่ว่า ตรงกลางนะครับตรงคอนโซลกลางของตัวรถเองเนี่ยเขาก็มี ไฟหน้าเช่นกันนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไฟหน้าซ้ายขวาเห็นไหมตรงนี้จะเป็นเส้นของไฟหรี่นะฮะ ของ EXCITER เองเนี่ยเขาก็จะมีไฟ LED ทั้งตรงแฮนด์ด้วยตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับซึ่งผมชอบไฟหน้าตรง แฮนด์มากนะฮะมันทำให้แบบดุดันมากๆเห็นไหม ตาจิกมากนะครับ ลักษณะหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับ Pacific Rim นะหุ่นใน Pacific Rim นะฮะส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ติดที่บังลมนะครับ ทีนี้เรามาดูในตัวของด้านหลังกันบ้าง ตัวเรือนไมล์เองเนี่ยก็จะเป็น Full Digital นะฮะก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องความเร็ว trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟบอกเกียร์นะฮะเพราะว่าคันนี้มันมีเกียร์เนาะก็มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตร แต่ว่าในตัวไฟต่ำเองเนี่ยมันก็จะมีไฟพาร์ท ที่กดด้านล่างตรงนี้นะฮะส่วนข้างหลังเองเนี่ย ก็จะเป็นมือคลัตช์นะครับส่วนประกับทางด้านขวามือนะฮะก็จะมีปุ่มแดงๆนี่ก็คือ Start Stop Engine นะฮะ ปุ่มนี้ก็คือไฟขอทางไฟฉุกเฉินเนาะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Start มือนะฮะ ส่วนตัวปั๊มเบรกเองเนี่ยก็จะเป็นปั๊มของน่าจะเป็นปั๊มของนิชชินนะฮะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเนาะเขาไม่ได้พิมพ์โลโก้อะไรมานะครับแต่ดูทรงเหมือนจะเป็นของปั๊มนิชชินนะฮะส่วนตัว Aerox เองนะครับ ตัวแฮนด์เองเนี่ย ตรงด้านหน้าเขาก็จะไม่มีไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรใดๆนะครับ เขาก็จะมีชิวน้อยๆนะฮะให้มาตรงนี้นะครับส่วนตัวปั๊มเบรกเองนะฮะปั๊มเบรกก็มีลักษณะคล้ายกันนะน่าจะอันเดียวกันกับของ EXCITER นะเท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ แล้วก็มือเบรกเองเนี่ยก็จะเป็นสีเงิน นะครับส่วนเรือนไมล์นะฮะตัวเรือนไมล์เองก็เช่นกันนะครับเขาก็จะมีเข็มบอกความเร็วระดับน้ำมันของ trip A trip B แต่ว่าในตัว Aerox เองเนี่ยจะดีกว่า EXCITER อยู่อย่างหนึ่งคือเขามีนี่ระบบ Y Connect นะครับคือเขาจะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือได้นะครับซึ่งมันก็จะให้รายละเอียดในเรื่องของการบอกสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราใช้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่เราใช้ความเร็วเฉลี่ยรวมเท่าไหร่เราใช้รอบเครื่องอะไรยังไงใดๆมันจะแสดงสถานะต่างๆบอกในตัวแอปพลิเคชันหมดเลยเนาะรวมถึงในเรื่องของการเช็คระยะนู่นนี่นั่นนะฮะคือพูดง่ายๆว่ารายละเอียดครบนะครับสำหรับตัว Y Connect เองเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงรักษานะฮะ ทีนี้ในเรื่องของประกับทางด้านซ้ายมือนะครับประกับทางด้านซ้ายเขาก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรเช่นกันกับ EXCITER นะฮะแต่ว่าเขาจะมีปุ่มตรงนี้ มีปุ่มเมนูนะครับก็คือเอาไว้กดฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้าจอนะครับแล้วก็ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นเบรกนะครับเพราะว่า Aerox เองเนี่ยเป็นรถ automatic เนาะเบรกหลังเขาจะอยู่ที่มือซ้ายนะฮะ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะฮะเขาก็จะมีแค่ปุ่ม Start นะครับแต่ว่าในตัว รุ่น ABS รุ่นพี่เขาเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราเปรียบเทียบกับ EXCITER เนาะ EXCITER ก็จะได้เปรียบในเรื่องของเขามีไฟฉุกเฉินเนาะแล้วก็มี Start Stop Engine นะฮะแต่ใน Aerox รุ่น Standard ไม่มีนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวคอนโซลกลางกันบ้างนะครับ เนื่องจากรถของ EXCITER 155 เองเนี่ยเป็นทรงเขาเรียกทรงโมเปดเนาะตัวโครงสร้างของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกับตัวรถสปอร์ตซึ่งเขาจะมีชุดโครงเหล็กอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรง เหนือเครื่องขึ้นมาตรงนี้นะฮะก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันจะอวบๆนิดนึงนะครับ ทรงมันอาจจะเหมือนรถแม่บ้าน แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะยกสูงขึ้น แต่ข้อดีก็คือมันทำให้ตัวรถมันแข็งแรงนะฮะ ทีนี้ตัว Aerox เองเนี่ยก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะเขามีถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เข้ามา ตรงนี้มันก็เลยจะสูงสูงขึ้นมานะสูงสูงขึ้นมานะฮะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับ EXCITER เนาะก็คือสูงขึ้นมาใกล้กับตัวเบาะเลย ถังน้ำมันจะมีความจุอยู่ที่ 5.5 ลิตร ทีนี้ถัดลงมานะฮะในเรื่องของพักเท้านะฮะ Aerox เองเนี่ยเป็นรถ automatic นะครับแน่นอนเขาก็จะมีพักเท้าที่สามารถสไลด์ หน้าหลังได้แบบนี้นะครับนี่แล้วก็พักเท้าคนซ้อนก็แยกออกมาต่างหากนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เองเนี่ยพักเท้าคนซ้อนเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขาจะขยับถอยหลังมาอีกนิดนึงนะฮะเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไม่ทำให้ขาของเราน่องของเราติดกันกับพักเท้า ทีนี้ในรถของ EXCITER เองเนี่ยพักเท้าของเขาจะไม่เหมือนกันกับรถสกูตเตอร์นะครับ เนื่องจากเขาเป็นรถแม่บ้านกึ่งรถสปอร์ตนะครับ พักเท้าของเขาก็จะสามารถพับได้นะครับ นี่เป็นทรงของรถสปอร์ต ซึ่งตอนนี้ก็พับอยู่นะฮะ พักเท้าหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นพักเท้าอลูมิเนียมนะฮะ สามารถพับเก็บได้นะฮะ แต่ทีนี้ไอตัว EXCITER เองเนี่ย เนื่องจากเขาไม่ใช่รถ automatic นะครับ เขาก็จะมีระบบเบรกหลังที่อยู่ทางด้านขวามือนะฮะ นี่ก็เป็นแป้นเบรกนะครับ เหยียบแบบนี้ ส่วนระบบเบรกหลังก็จะเป็นดิสเบรกเนาะ แล้วก็พักเท้าทางด้านซ้ายนะครับของ EXCITER เองเนี่ยเขาก็มีระบบเกียร์นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เท้าในการเข้าเกียร์เนาะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดเครื่องยนต์เดี๋ยวผมจะไล่อีกทีหนึ่งเนาะ พักเท้าหลังเช่นกันกับทางฝั่งด้านขวานะฮะก็คือเป็นพักเท้าอลูมิเนียมนะครับ ต่อมาในเรื่องเบาะนะครับ ตัว EXCITER 155 เองเนี่ยตัวเบาะของเขาเองก็ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ นี่เป็นเบาะชิ้นเดียวนะฮะแต่ว่าเขายกระดับเป็น 2 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นที่เป็นคนขับนะครับนี่ก็จะเป็นผ้าคนละลายกับคนซ้อนนะฮะคนซ้อนเองเนี่ย ต้องทำใจนิดนึงนะฮะเพราะว่าเบาะเขาค่อนข้างจะแคบนะครับนี่ประมาณคืบนิดๆนะฮะส่วนคนขับเองก็ยาวอยู่นะ ยาวอยู่แต่ว่าความกว้างก็ประมาณ 2 คืบได้นะฮะส่วนใต้เบาะของ Aerox เอง ก็คือไม่มีที่เก็บของอะไรใด ๆ เลยนะครับ ก็จะมีแค่ถังน้ำมันนะครับที่อยู่ตรงนี้ ตัวถังน้ำมันเองเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ 5.4 ลิตรนะครับ ให้ถังน้ำมันมาใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น แต่ว่าในเรื่องของจุดเก็บของใต้เบาะเนี่ยก็คือไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของ Aerox เองนะครับ ตัวเบาะรถของ Aerox เองเนี่ยจะได้เปรียบ EXCITER นะครับ เนื่องจากมันมีขนาดที่ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงปลายเนี่ยเขาจะทำคล้ายๆอานรถจักรยานนะครับ ก็คือทำให้มันเรียว slope แทงลงมาอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันจะดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่มีความสูงไม่สูงมากเนี่ยก็จะสามารถควบคุมได้นะครับ คือเราก็จะเลื่อนก้นมาทางด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็ไอ้ความบางตรงปลายเบาะแบบนี้นะมันจะทำให้เราควบคุมได้ง่ายนะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมสูงสัก150 160 ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนในเรื่องของขนาดของเบาะนะครับ คนขับก็มีความกว้างอยู่ 2 คืบกว่าเลยนะครับนี่เบาะใหญ่มากนะครับสำหรับคนขับ ความยาวก็ประมาณ 1 2นะ2 คืบ ส่วนคนซ้อนเองเนี่ยก็จะมีโหนกกันไหลตรงนี้นะฮะ ความกว้างก็อยู่ประมาณ 2 คืบเช่นกันนะครับ เบาะคนซ้อนเนี่ยจะได้เปรียบ EXCITER นะครับ ส่วนในเรื่องของความสูงเบาะนะฮะ Aerox เองเนี่ยเขาจะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 79 เซนติเมตรนะครับ 79 ถ้วนเนาะ ส่วน EXCITER เองเนี่ยเช่นกันนะครับ มีความสูงเบาะอยู่ที่ 79.5 เซนติเมตรนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 5 มิลลิเมตรนะฮะคือพูดง่ายๆว่ามีความสูงเบาะใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะนะครับ นี่ Aerox ได้เปรียบชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถ automatic scooter นะครับ ใต้เบาะของเขาก็จะไม่มีถังน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่มีโช้คหลัง เขาก็เลยสามารถทำกล่องขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหมใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆใหญ่มาก แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รับสัญญาณ Y Connect นะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y Connect ตรงนี้ เรื่องของขาตั้งเอง Aerox เองเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงขาตั้งนะครับ ก็คือถ้าขาตั้งลงเนี่ยมันก็จะทำงานไม่ได้นะฮะ และเขาก็มีขาตั้งคู่นะครับ ซึ่งชุดขาตั้งคู่เนี่ยขึ้นง่ายลงง่ายนะฮะ EXCITER ก็เช่นกันนะฮะ EXCITER ก็มีขาตั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวขาตั้งข้างเองเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์เหมือนกันกับตัว Aerox นะครับ ซึ่งปกติแล้วรถทรงเนี่ยรถทรงกึ่งสปอร์ตเองเนี่ยเขาก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของไฟท้ายไฟเลี้ยวหลังนะครับเขาออกแบบมาเป็นรถสปอร์ตนะครับนี่เขาก็จะไม่มีกันตกกันอะไรทั้งนั้น แต่ว่าไฟท้ายเองเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากนะครับนี่แหลมสวยงาม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาข้างหลังนะฮะก็จะแยกออกมาต่างหากนะฮะทำให้มีความรู้สึกแบบอารมณ์สปอร์ตมากๆนะฮะส่วนบังโคลนหลังขนาดใหญ่นะครับนี่ บังโคลนได้สบายๆนะฮะส่วนในตัวของ EXCITER เองเนี่ยไฟท้ายเนี่ย มันจะคล้ายๆกับตัว R6 หรือว่า R1 นะครับนี่เป็นไฟหรี่ยาวๆแบบนี้ นะฮะแล้วก็ในตัว EXCITER เองเนี่ยเขาก็จะมีกันตกมาให้นะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังซ้ายขวาก็จะแยกออกมาจากตัวไฟท้ายนะครับแล้วก็จะมีบังโคลนที่ ขนาดใหญ่ขนาดยาวนะครับถ้าเรามองจากตรงนี้มันก็จะยาวๆจริงไหมแต่ถ้าเกิดเรามองจากทางด้านข้างเนี่ยมันก็สมดุลดีอยู่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ถือว่าเขาออกแบบมาลงตัวอยู่นะทั้ง EXCITER แล้วก็ AEROX นะครับในเรื่องของด้านท้ายนี่คือสวยทั้งคู่นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบกุญแจเอง EXCITER เองก็ยังใช้กุญแจแบบ ดอกเสียบธรรมดานะครับแต่ว่า EXCITER เองเนี่ยเวลาเราจะเปิดใต้เบาะก็สามารถเปิดได้ที่กุญแจตรงนี้ได้เลยนะฮะปิดไปทางซ้ายนะครับแค่นี้ก็สามารถเปิดใต้เบาะได้แล้วไม่จำเป็นต้องถอดกุญแจแล้วก็ไปเสียบใต้เบาะอีกทีหนึ่งนะฮะ กุญแจของ AEROX เองเขาก็จะเป็นกุญแจแบบเสียบนะครับในรุ่น standard เนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว ABS ก็จะเป็นกุญแจ smart key นะฮะส่วนปุ่มตรงนี้นะฮะปุ่มเปิดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็คือเปิดฝาถังอยู่ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็ปุ่มข้างล่างตรงนี้ปุ่มซีดนะฮะก็จะเป็นปุ่มเปิดใต้เบาะนะครับ เป็นกุญแจเสียบเหมือนกันทั้ง AEROX และ EXCITER นะครับ แต่ว่า AEROX เองเนี่ยจะได้เปรียบอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นั่นก็คือเขามีเก๊ะด้านหน้าด้วยนะครับนี่แล้วก็ในเก๊ะเขาก็จะมีจุดชาร์จไฟเป็นไฟ 12 โวลต์ DC outlet นะฮะก็คือว่าเราสามารถชาร์จมือถือชาร์จกล้องได้จากช่องเก็บตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือกุญแจนะครับกุญแจเหมือนกันกับ EXCITER เลยเป็นกุญแจเสียบเหมือนกันนะฮะ นี่ถังน้ำมันเราก็เติมกันตรงนี้ ซึ่งการเติมน้ำมันแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราเอาไปวิ่งส่งของนะฮะเรามัดของที่ด้านท้ายของตัวรถนะใน AEROX เองเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดเราวิ่งจนน้ำมันหมดเราก็เติมได้จากทางด้านหน้ารถเลยนะฮะซึ่งแตกต่างจาก EXCITER นะครับเพราะว่า EXCITER เองเนี่ยถังน้ำมันเขาจะอยู่ที่ใต้เบาะถ้าเกิดเรา มัดของไว้ที่ท้ายรถเนี่ยเวลาเราจะเติมน้ำมันแต่ละทีเราจะต้องเอาของออกก่อนค่อยเติมน้ำมันได้ในเรื่องของการเติมน้ำมันเนี่ย AEROX ก็จะสะดวกกว่านะฮะ ส่วนเรื่องระบบช่วงล่างเองนะฮะตัว AEROX เองเนี่ยโช้คอัพหน้าก็จะเป็น telescopic นะครับแกนโช้คขนาด 26 มิลลิเมตรนะฮะส่วนระบบเบรกนะฮะก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ นี่แล้วก็ตัวจานดิสเบรกก็จะเป็นจานขนาด 220 มิลลิเมตรนะฮะตัวปั๊มเบรกเป็น 1 ลูกสูบนะครับแต่เป็นลูกสูบโตนะส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับใน AEROX รุ่นนี้จะไม่ใช่ ABS นะครับ ส่วนวงล้อแล้วก็ยางนะฮะวงล้อของเขาจะเป็นวงล้อขนาด 14 นิ้วนะฮะสีแดงสวยงามมากนะฮะส่วนยางที่ให้มาก็จะเป็นไซส์ 110/80 ขอบ 14 นะครับ แล้วก็ตัว Aerox เองเนี่ยเขาก็จะมีนี่มีการ์ดกันฝุ่นซีลโช้คมาให้ด้วยนะครับ ในระบบช่วงล่างหน้าของ EXCITER เองเนี่ย ตัวโช้คอัพหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับ ตัวแกนโช้คก็จะเป็นไซส์ 26 มิลลิเมตรนะฮะ ระบบเบรกก็เป็นจานดิสเบรกเช่นกันนะฮะ ตัวจานดิสเบรกเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม 1 ลูกสูบเหมือนกันกับตัว Aerox นะฮะ เป็น 1 ลูกสูบลูกโตนะครับ ส่วนล้อและยางนะฮะ เนื่องจากรถ EXCITER เองเนี่ยเป็นรถสไตล์แม่บ้านกึ่งสปอร์ตเนาะ วงล้อของเขาก็จะเป็นวงล้อที่โตกว่าเป็นไซส์ 17 นิ้วนะครับ ส่วนสีของวงล้อก็เป็นสีน้ำเงินสวยเลยนะ ส่วนยางที่ให้มานะฮะก็จะเป็นยางไซส์ 90 80 ขอบ 17 นะครับ แล้วก็ใน EXCITER เองจะไม่มี ABS นะครับ ทีนี้ในระบบของช่วงล่างหลังเนี่ยจะแตกต่างกันแล้วนะครับ เนื่องจาก Aerox เองเนี่ยจะเป็น รถสกูตเตอร์นะครับ เขาจะแขวนเครื่องไว้กับตัวล้อหลังนะฮะ แล้วก็จุดหมุนของตัวเครื่องเองเนี่ยมันจะอยู่นี่อยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ อยู่ตั้งล่างตรงนี้นะฮะนี่จุดหมุนเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวโช้คอัพหลังเองเนี่ยในรุ่น standard ก็จะเป็นโช้คอัพคู่นะครับ แต่ว่าในรุ่น ABS จะเป็นมี sub tank เนาะเป็นโช้คอัพหลังเป็นแก๊สมี sub tank นะฮะส่วนวงล้อหลังนะฮะด้วยความที่เขาเป็นสกูตเตอร์ วงล้อของเขาก็จะเล็กกว่า EXCITER นะฮะเป็นไซส์ 14 นิ้วนะครับ แต่ว่าให้ยางมาใหญ่มากๆนะครับ ตัวยางเองเนี่ยจะเป็นไซส์ถึง 140/70 ขอบ 14 นะครับนี่เห็นไหม ดูจากข้างหลังเนี่ยยางเขาอวบใหญ่มากนะฮะแล้วก็ลายของยางสวยมากด้วย ส่วนตัวเบรกหลังเองเนี่ยของ EXCITER ก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ถ้าเรามองดูจากฝั่งด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นนี่ มือลิงนะครับ อยู่ตรงนี้ เอาไว้ดึงเบรกนะฮะเป็นดรัมเบรกแต่ในรถ EXCITER เองเนี่ยช่วงล่างด้านหลังจะได้เปรียบ Aerox ค่อนข้างมากนะฮะเพราะว่าของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นกึ่งรถสปอร์ตนะฮะแทบจะถอดแบบมาจากรถสปอร์ตเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นระบบสวิงอาร์มหลังแล้วก็โช้คอัพเดี่ยวนะฮะตัวโช้คอัพก็ค้ำอยู่ตรงกลางสวิงอาร์มนะฮะส่วนระบบเบรกเองเนี่ยก็จะเป็นเบรกแบบดิสเบรกนะฮะปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มหนึ่งลูกสูบของ Nissin นะฮะ ปั๊มหลังเองเนี่ยตีตาชัดเจนแต่ปั๊มหน้าเนี่ยไม่ได้ตีโลโก้มาให้นะฮะ ส่วนโช้คอัพหลังนะครับนี่โช้คอัพหลังทิ้งดิ่งอยู่กลางตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งการออกแบบช่วงล่างหลังแบบนี้มันจะทำให้มีความ firm ในกรณีที่เราขับรถเร็วๆนะฮะแล้วก็เวลาตกหลุมหรือ ระบบการซับแรงสะเทือนเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่ารถสกูตเตอร์นะฮะ ส่วนวงล้อหลังนะฮะจะเป็นวงล้อขนาด 17 นิ้วนะฮะกระทะล้อกว้างนะฮะแต่ว่าตัวหน้ายางเองเนี่ยจะไม่ได้โตเท่ากับตัว Aerox นะครับไซส์ของยางเองจะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 17 นะฮะ ในตัว Aerox เองเนี่ยจะเป็นวงล้อ 14 นิ้วนะฮะแต่ว่าให้ยาง 140 เนาะใน EXCITER เองเนี่ยจะเป็นวงล้อ 17 นิ้วให้ยาง 120 นะฮะซึ่งตัวยางเองเนี่ยก็ถือว่าสมดุลนะถ้าเราดูจากทางด้านหลังเห็นไหม มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ 120 ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่า Aerox ซึ่งผมมองว่ามันก็ เป็นขนาดที่สมส่วนกับตัวรถของเขานะฮะ แล้วก็ในเรื่องของระบบการขับเคลื่อนเองเนี่ยเนื่องจาก EXCITER เองเนี่ยเป็นรถระบบเกียร์นะครับการส่งกำลังของเขาก็เลยยังต้องเป็นโซ่สเตอร์อยู่ ซึ่งระบบโซ่สเตอร์เองเนี่ยมันจะอยู่ภายนอกของตัวรถเนาะมันสามารถเจอฝุ่นเจอน้ำเจอโคลนได้นะครับการดูแลรักษาเองเนี่ยก็จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษมากกว่าระบบสายพานนะฮะซึ่งระบบสายพานเองเนี่ยเขาจะถูกปิด ไว้อยู่ในแคร้งเครื่องนะฮะเพราะฉะนั้นพวกฝุ่นพวกอะไรมันก็มีนะมันก็มีการสึกหรอทำให้เกิดฝุ่นด้านในได้ แต่ว่ามันจะไม่เกิดเสียงดังเหมือนกับระบบโซ่นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ตัว EXCITER เองเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ 155 R Series นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์พิกัด 155 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ตัววาล์วเองก็เป็นระบบแปรผันนะฮะ ซึ่งจะเพิ่มแรงม้าในรอบสูงได้ด้วย แล้วก็เพิ่มแรงบิดในรอบต่ำได้นะฮะ ลูกสูบนะฮะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 58มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนระยะชักก็มีระยะชักอยู่ที่ 58.7มิลลิเมตรนะฮะ เป็นการออกแบบแบบ square เนาะ ส่วนในเรื่องของระบบส่งกำลังเองเนี่ย EXCITER จะเป็นคลัตช์มือ 6 เกียร์นะฮะ 6 speed นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวคลัตช์เองเนี่ยเขาก็จะให้slipper clutch มาให้ด้วย ซึ่งเป็นรถแม่บ้านกึ่งสปอร์ตที่ให้ของมาเต็มมากนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สุดณตอนนี้แล้วแหละนะครับ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเองเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 5.4 ลิตร ส่วนในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ 45 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะฮะ ส่วน Aerox เองนะครับ สเปคเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นพิกัด 155 ซีซีนะครับ เป็น 1 ลูกสูบ ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ระบบวาล์วเองก็จะเป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนก็จะเป็นหม้อน้ำเช่นเดียวกันกับ EXCITER 155 นะฮะ ลูกสูบเหมือนกันนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 58มิลลิเมตร ส่วนระยะชักอยู่ที่ 58.7มิลลิเมตรเช่นกันนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของระบบส่งกำลังนั่นเอง ในรถ Aerox เองเนี่ยเขาจะส่งกำลังด้วยระบบสายพานนะฮะ เป็นสายพานแรงเหวี่ยงนี้ศูนย์นะครับ ก็คือ Aerox เองเนี่ยบิดอย่างเดียวนะฮะ ส่วน EXCITER นะฮะ จะต้องกำคลัตช์และเข้าเกียร์นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้มันจะทำให้ Aerox เองเนี่ยมีความประหยัดไม่เท่ากับ EXCITER นะครับ ซึ่งอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ราวๆ 40 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะฮะ EXCITER เองก็ทำได้ประมาณ 45เนาะก็จะประหยัดกว่าขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะฮะ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ EXCITER 155 ปี 2022 เองเนี่ยเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 69,900 บาทนะครับ ส่วน Aerox รุ่น Standard คันนี้นะฮะ คันล้อสีแดงคันนี้นะฮะเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 68,900 บาทนะฮะ ก็คือราคาห่างกันอยู่ 1,000 บาทนะฮะ EXCITER แพงกว่าพันเดียวนะครับ แต่ผมมองว่าราคามันแทบจะเท่ากันนะครับ ทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่า แล้วเราควรจะเลือกใช้คันไหนดีนะครับ นี่คำถามหลักเลย เราควรจะเลือกใช้คันไหนดีสำหรับรถ automatic เองเนี่ยมันจะได้เปรียบในเรื่องของการใช้งานในเมืองนะฮะที่เราออกไฟแดงเราติดเรา บิดแล้วก็เบรกบิดแล้วก็เบรกในการจราจรคับคั่งเนี่ยรถ automatic มันจะทำได้ดีกว่า แล้วก็สิ่งที่ได้เปรียบของ Aerox อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เก็บของใต้เบาะนะฮะเพราะว่า Aerox เองเนี่ยมีที่เก็บของที่ใหญ่มากนะฮะและถังน้ำมันเขาไม่ได้อยู่ใต้เบาะไงเวลาเติมน้ำมันก็ไม่จำเป็นต้องแกะของที่อยู่ท้ายเบาะเนาะด้านหน้าสามารถชาร์จไฟได้ แล้วก็ Aerox เองเนี่ยก็จะได้ Y Connect นะฮะก็จริงๆ Aerox ก็ได้ของเยอะกว่านะในราคาที่ถูกกว่า1,000เนี่ยได้ของเยอะกว่า แต่ว่าทีนี้ EXCITER เองเนี่ยเขาก็มีข้อดีอยู่ในเรื่องของระบบเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดาคลัตช์มือเนี่ยสิ่งที่มันพิเศษกว่าก็คือมันได้อารมณ์ที่เป็นรถสปอร์ตนะครับเหมือน R15 เหมือน MT15 เลยนะฮะเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลย สามารถเข้าเกียร์ถอนเกียร์ได้ตามใจชอบของเรานะฮะสามารถลากเกียร์ได้ แล้วก็ตัววาล์วแปรผันเองเนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่นะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราขับแบบไม่ได้ใช้ลากรอบสูงมากนักรถ EXCITER เนี่ยก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงที่น้อยกว่า Aerox เช่นกันนะครับเพราะว่า Aerox เนี่ยมันบิดอย่างเดียวมันเลี้ยงรอบอะไรไม่ได้นะฮะส่วนในเรื่องของการขึ้นทางลาดชันนะฮะการวิ่งบนดอยอะไรเนี่ยแน่นอนนะฮะรถเกียร์จะได้เปรียบรถ automatic ในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าด้วยพลังของเครื่อง 155 เองเนี่ยทางดงทางดอยก็พอไปได้นะครับไปได้แต่มันอาจจะไปได้ไม่ดีสู้เท่า EXCITER นะครับ Aerox เนี่ยจะเสียเปรียบในเรื่องของทางชันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ EXCITER ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะฮะ ไม่ใช่ว่า Aerox ไม่ดีนะฮะแต่ว่า Aerox เป็นสกูตเตอร์ไงช่วงล่างระบบเบรกระบบการสะเทือนมันก็จะแตกต่างจาก รถกึ่งสปอร์ตอย่าง EXCITER นะฮะซึ่ง EXCITER เองเนี่ยเขาก็จะได้ตัววงล้อที่เป็นวงล้อ 17 นิ้วยางใหญ่เหมือนกันกับ R15 ใช่ไหมซึ่งระบบแบบนี้มันจะทำให้ขี่รถได้ smooth แล้วก็ไม่เลื้อยไม่สั่นไม่ส่ายในกรณีที่เราขี่เร็วๆเนาะรวมถึงมันลูดหลุมอะไรมันก็จะทำได้ดีกว่ารถ Aerox นะครับเพราะว่าวงล้อมันใหญ่กว่าไงแล้วก็ช่วงล่างมันดีกว่านะฮะสรุปง่ายๆก็คือว่าตัว EXCITER เองเนี่ยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของ performance เนาะตัวเครื่องยนต์แล้วก็ในเรื่องของ performance ช่วงล่างนะฮะแต่ว่า Aerox เองเนี่ยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของความสะดวกสบายหลักๆ มันก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะว่าสำหรับใครที่ชอบสปอร์ตแต่ว่าแม่บ้านขี่ได้ง่ายๆนะฮะ EXCITER เองเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะน้ำหนัก 119 กิโลกรัมแต่ว่าได้เครื่อง 155 ได้คลัตช์มือได้ 6 เกียร์ได้ระบบช่วงล่างที่เป็นรถสปอร์ตเหมือนกันกับ R15 นะฮะแต่ว่าราคาถูกกว่าเนาะราคาเพียง 69,900 แต่ว่าถ้าเป็น R15 เนี่ยราคาก็แสนกว่าเนาะ ส่วน Aerox นะฮะ Aerox เองเนี่ยก็จะได้เรื่องของความสะดวกสบายตามสไตล์ของ automatic นะครับและเขาก็ได้กำลังจากเครื่อง 155 R Series ส่วนในเรื่องของราคาเองเนี่ยก็ไม่ได้แพงเวอร์วัง 68,900 บาทเนี่ยผมว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถ 155 cc นะฮะ ส่วนเพื่อนๆนะฮะชอบรถคันไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ชอบ EXCITER เพราะอะไรหรือว่าเลือก AEROX เพราะอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะฮะแล้วก็รถสวยๆที่ให้รีวิวในวันนี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลพังโคนนะฮะใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะโชว์รูมก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่นี่แหละน่าจะหากันไม่ยากเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกมานะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาสอบถามกันได้เนาะว่าเวลาเราจะผ่อนเราจะดาวเนี่ยมันจะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นะครับถามรายละเอียดกับฝ่ายขายเขาได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเครดิตที่แตกต่างกันเนาะบางคนอาจจะดาวน้อยดอกเบี้ยต่ำได้บางคนอาจจะต้องใช้คนค้ำนะครับก็เป็นเคส by เคสไปเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ